อุตรดิตถ์พิษพระพรางพรเพียงพบอัมพร ประทานเวทวอนวามฟ้าลา
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ พบกันเช่นเคยนะครับอุตรดิตถ์บ้านเรา วันนี้ วันพุธที่3กุมภาพันธ์ 2564 ขออภัยตรงกับ แรม6ค่ำเดือน3นะครับ ในอดีตที่ผ่านมา วันนี้เมื่อปี 2462 ได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติองค์การ สงเคราะห์ทหารผ่านศึก เป็นการจัดตั้ง องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเพื่อทำหน้าที่ในการสงเคราะห์และ ดูแลทหารผ่านศึกครอบครัวทหารศึกโดยตรง ต่อมาได้ออกพระราชบัญญัติเพิ่มเติมขยายการสงเคราะห์ไปถึงทหารตำรวจ ข้าราชการพลเรือนและพลเรือนที่ทำหน้าที่ป้องกันหรือปราบปรามการกระทำอันเป็นภัยต่อความมั่นคงหรือความปลอดภัยแห่งราชอาณาจักรทั้งภายในและภายนอกประเทศ และกำหนดให้วันที่3กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันทหารผ่านศึกครับ อุตรดิตถ์บ้านเรารายการข่าวเพื่อท้องถิ่นและชุมชน เสนอเป็นประจำทางสถานีวิทยุ FM 94.5 เมกะเฮิรตซ์เวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณ ต้องการส่งข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ฟรีที่ชวลิต คำเพ็งโทรศัพท์ 081-475-6591 หรือ ID Line ภาษาอังกฤษชวลิต33 สนับสนุนโดยบริษัทสีพงพาร์คไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งมอลล์อุตรดิตถ์ ศูนย์รวมความสุขของท่านมาได้ทุกวันทั้งครอบครัว ช็อปที่เดอะซันซูเปอร์เซ็นเตอร์สีพงมาร์เก็ต ศูนย์อาหารแบล็คแคนยอนพร้อมสุขสันต์บันเทิง กับโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซินิเพล็ก ข่าวดีเพื่อลูกค้าที่ใช้บริการสีพงเดลิเวอรี่ชำระเงินโดย QR Code แทนเงินสดลดสัมผัส 0919929939 ไลน์สีพงเดลิเวอรี่โตโยต้าอุตรดิตถ์ศูนย์รวมคนรักรถ วันนี้โตโยต้ายาริสและเอทีใหม่ดีไซน์เก๋ไก๋ พร้อมระบบความปลอดภัยครบครัน ซื้อไฮลักซ์รีโวรับสิทธิพิเศษไม่ต้องดาวไม่ต้องค้ำดอกเบี้ยต่ำเพียง 1.49% ซื้อ Fortuner รับสิทธิพิเศษไม่ต้องดาวผ่อนเริ่มต้นที่ 12,142 บาทสำหรับลูกค้าโตโยต้าเก่า นอกจากนี้ ยังมีบริการพิเศษเพื่อประโยชน์ของคุณลูกค้าอีกมากมายสอบถามได้ที่ 055-429-429 การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนสิริกิติ์ตรวจสอบการระบายน้ำได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ www.sirikitdam.egat.com ผมคลิกเข้ามาเตรียมรายงานแล้วนะครับแต่ก็ขอบอกให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบก่อนนะครับว่าวันนี้สีพงมีอะไรนะครับสีพงวันนี้นะครับสีพงเดลิเวอรี่ส่งสุขส่งฟรี 1-15 กุมภาครับสั่งสินค้า500ขึ้นไปรับฟรีตะกร้าเปี่ยมสุขมูลค่า129ซื้อถ้า 1,000 บาทขึ้นไปนะครับก็รับฟรีหมอนมั่งมีสีสุข209นะครับ สั่งเครื่องดื่มสินค้า Black Canyon 150 บาทขึ้นไปรับฟรีตั๋วดูหนังมูลค่า150 บาท แล้วก็พิเศษสั่งครบ7ครั้งครั้งที่8รับส่วนลด70 บาทด้วยซ้ำไปนะครับที่สีพงเท่านั้น นะครับสั่งง่ายสะดวกรวดเร็วอยู่ไหนก็ส่งได้สีพงเดลิเวอรี่ ส่งสุขส่งฟรี ยิ่งสั่งยิ่งคุ้มนะครับ โหลดแอป ของสีพงได้เลยนะครับและวันนี้ Wonder Wednesday 3 กุมภาพันธ์ดูหนัง39 บาททุกรอบทุกเรื่องทุกสาขาทั่วประเทศนะครับที่เมเจอร์ซีนีเพล็กนะอันนี้เพิ่มเติมเข้ามาให้ท่านได้รับทราบกันนะครับ ไปที่เขื่อนสิริกิติ์กันเลยนะครับ เขื่อนสิริกิติ์รายงานสถานการณ์น้ำ เมื่อเช้านี้ว่าอยู่ที่ 141.07 เมตรระดับทะเลปานกลาง หรือคิดเป็นปริมาณน้ำ 4,845.07 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 50.95% ครับน้ำไหลเข้าอ่างเมื่อวานนี้ 1.23 ล้านลูกบาศก์เมตรปล่อยน้ำ 15.13 ล้านลูกบาศก์เมตรน้ำใช้งานตอนนี้เหลืออยู่ที่ 1,995.07 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 29.96% ไม่ถึง 30% แล้วนะครับต้องมองวิธีประหยัดกันอย่างไรนั่นแหละนะครับก็น้ำใช้ประโยชน์กัน ตั้งแต่ภาคเหนือคืออุตรดิตถ์ของเรานี่นะครับไปจนถึงลุ่มน้ำเจ้าพระยาเลยทีเดียวถ้าเขื่อนสิริกิติ์นะ รวมทั้งเขื่อนอื่นๆด้วยนั่นแหละนะครับ เขื่อนสิริกิติ์แล้วไปที่กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศภาคเหนือว่าวันนี้อากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 4-21 องศาสูงสุด 31-36 องศายอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 4-12 องศา ในวันที่ 2-6 กุมภาอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้ามีหมอกหนาในบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13-20 องศา สูงสุด 29-33 ยอดดอย นะครับ 5-10 องศา วันที่ 7 ที่ 8 กุมภาอากาศเย็นโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%-20%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 17-22 สูงสุด 30-33 ยอดดอย 4-10 องศาอย่าลืมนะครับ 7-8 กุมภาอาจจะมีฝนนะแต่มีเปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยนะครับก็ต้องไว้ต้องระมัดระวังไว้นั่นแหละนะครับอุตรดิตถ์บ้านเราตี 4เมื่อเช้านี้ 22 องศาคาดว่าวันนี้สูงสุดประมาณ 34 ต่ำสุด 20 อากาศเย็นนะครับพรุ่งนี้เท่ากันเลยนะครับสูงสุด 34 ต่ำสุด 20 อากาศเย็นนี่คือช่วงแรกของรายการอุตรดิตถ์บ้านเรานำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบกันว่ามี วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้างท่านจะได้ปรับแล้วก็เตรียมตัวนะถ้าพูดถึงเรื่องน้ำเมื่อกี้นี้นะครับว่าเราต้องประหยัดกัน โครงการชลประทานอุตรดิตถ์ ขอความร่วมมือสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้างดสูบน้ำเพื่อการเกษตร 2-6 กุมภาพันธ์ เร่งผลักดันน้ำเค็มในลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ เรื่องนี้นายปิยพัฒน์สายเมฆผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุตรดิตถ์เปิดเผยว่า จากการรายงานสถานการณ์น้ำของกรมชล เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยามีระดับน้ำอยู่ที่บวก 13.12 เมตร ระดับน้ำทะเลปานกลางหรือมรทก.ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำมาก ส่งผลถึงมวลน้ำที่ต้องใช้ในการผลักดันน้ำเค็มให้มีปริมาณลดลงทำให้ ความเค็มที่สถานีสูบน้ำสำแลของ การประปานครหลวงมีความเค็มสูงมากจนเกินเกณฑ์มาตรฐานซึ่งมีผลกระทบจากการผลิตน้ำประปาในเขตกรุงเทพนั้นตอนนี้ โครงการชลประทานอุตรดิตถ์จึงขอความร่วมมือมายังหน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาสัมพันธ์ ไม่ให้เกษตรกร ทำการเพาะปลูกข้าวนาปลังเพิ่มจากเดิมและขอให้สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้างดการใช้น้ำเพื่อการเกษตรโดยเด็ดขาดระหว่างที่ 2-6 กุมภาพันธ์เพื่อจะลำเลียงน้ำลงสู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างให้ได้มากที่สุด ให้การจัดสรรน้ำเป็นไปตามการบริหารจัดการของน้ำฤดูแล้งปี 63-64 ตามมาตรการของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติต่อไปนะครับเห็นไหมครับ น้ำ จากเขื่อนสิริกิติ์จากภาคเหนือของเรานอกจากจะไปหล่อเลี้ยง เพื่อที่จะทำประปาในระดับในจังหวัดต่างๆที่ผ่านเนี่ยแล้วนะครับก็ยังต้องไปผลักดันน้ำเค็มด้วยไม่งั้นน้ำเค็มเข้า มาสูงเกินไปก็ทำให้การผลิตน้ำประปาของกรุงเทพมหานครหรือหล่อเลี้ยงคน ข้างล่างเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหากันขึ้นมาด้วยเหมือนน้ำประปาเค็มนี่แหละนะครับ ก็จึงต้องช่วยกันนะครับในที่สุดนะครับครม.ก็เห็นชอบร่างกฎกระทรวงแผ่นป้ายทะเบียนรูปแบบพิเศษ นะครับก็คือหากันอยู่เมื่อคืนดูข่าวแล้วนะครับก็ทั้งนี้สร้างรายได้เพื่อสาธารณะเป็นป้ายทะเบียนรถใช้ชื่อตัวเองได้รอประกาศใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ รอประกาศใช้ ชื่อตัวเองได้เลยจะใช้ชื่อยังไงนะครับแล้วมีหลักเกณฑ์ยังไงครม.นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะ รัฐมนตรีมีมติ ในหลักการร่างกฎกระทรวง ขนาดลักษณะและสีของแผ่นป้ายทะเบียนรถและการแสดงแผ่นป้ายทะเบียนรถและเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปีซึ่งจะเป็นการกำหนดแผ่นป้ายทะเบียนรูปแบบพิเศษ โดยในแผ่นป้ายทะเบียนสำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกิน7คนมีตัวอักษรมากกว่า2ตัวหรือตัวอักษรผสมสระวรรณยุกต์และตัวเลขได้เช่นผู้ที่ต้องการมีแผ่นป้ายทะเบียนเป็นชื่อของตนเองสามารถทำได้ซึ่งจะนำไปเปิดประมูลและนำรายได้มาสร้างความปลอดภัยในท้องถนนมากขึ้นและก็จะเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนด้วยทั้งนี้กฎกระทรวงดังกล่าวจะต้องรอประกาศให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของอธิบดีซึ่งจะมีการประกาศออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คอยดูป้ายทะเบียนจะมีชื่อของใครบ้างนะครับก็คงแพงน่าดูแหละนะครับคงแพงน่าดู เราก็คงได้แต่รับรู้ไว้ นะครับหรือ ใครที่ฟังรายการนี้อยู่จะไปเตรียมประมูลกับเขาก็ได้นะครับเป็นชื่อตัวเองนะ อีกข่าวหนึ่งนะครับเรื่อง MOU ม.ราชภัฏอุตรดิตถ์ นะครับ MOU ผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ในองค์กรร่วมผลิตและการจัดการเรียนรู้เชิงบูรณาการกับการทำงานคือชื่อย่อคือ WIL คือ Work Integrate Learning ที่ห้องประชุม พิชัยสงครามชั้น 4 อาคาร ICT มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เมื่อวานนี้นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เรืองเดชวงศ์ล่า พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการคณาจารย์ร่วมบันทึกข้อตกลงหรือ MOU ความร่วมมือทางวิชาการร่วมผลิตบัณฑิตและการจัดการเรียนการสอนเชิงบูรณาการกับการทำงานระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และส่วนราชการในพื้นที่อุตรดิตถ์ 14 หน่วยงาน เพื่อทั้งสองฝ่ายตกลงร่วมมือดำเนินการร่วมผลิตบัณฑิตและจัดการเรียนการสอนเชิงบูรณาการกับงาน Work Integrate Learning นะครับโดยการเชื่อมโยงการเรียนรู้ในชั้นเรียนหรือมหาวิทยาลัย กับประสบการณ์ทางการทำงานโดยสภาพจริงขององค์กร ร่วมผลิต ที่ได้รับการออกแบบไว้ในหลักสูตรอย่างเป็นระบบหรือพัฒนาคุณลักษณะทักษะและสมรรถนะของนักศึกษา ให้บรรลุผลลัพธ์การเรียนรู้ตามที่กำหนดไว้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เรืองเดชวงศ์ล่าอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ก็บอกว่า แนวทางความร่วมมือขององค์กร ร่วมผลิตร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในการพัฒนาบริหารหลักสูตรและจัดการเรียนการสอนเชิงบูรณาการกับการทำงานเพื่อผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพตามผลลัพธ์ที่ เกิดการเรียนรู้ที่หลักสูตรกำหนดมอบหมายเป็นบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญโดย มีคุณวุฒิมีความรู้หรือประสบการณ์ในสาขาวิชาเดียวกันกับนักศึกษาเพื่อทำงาน เพื่อทำหน้าที่เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรคืออาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรคืออาจารย์ผู้สอนหรือพี่เลี้ยงทำหน้าที่สอนงานถ่ายทอดประสบการณ์ กำกับดูแล แล้วก็ประเมินการปฏิบัติงานของนักศึกษาร่วมมือกับ คณาจารย์ในมหาวิทยาลัยในการออกแบบระบบการเรียนรู้เชิงบูรณาการที่เน้นการลงมือปฏิบัติมีการสะท้อนความคิดทบทวนไตร่ตรองเพื่อให้นักศึกษาสามารถกำกับการเรียนรู้ของตนเองได้รวมทั้งเปิดโอกาสให้คณาจารย์ จากมหาวิทยาลัยร่วมจัดการเรียนการสอน ให้กับบุคลากร ขององค์กรบุคลากรในองค์กรร่วมผลิต อำนวยความสะดวกให้นักศึกษา สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ โดย องค์กรร่วมผลิตตามความเหมาะสมและก็ความจำเป็นนะครับอะไรที่จำเป็นก็ต้องใช้ร่วมกันแล้วก็ หมายความว่า จะต้องเป็นครูบาอาจารย์ร่วมกันนั่นแหละนะครับก็ทั้งทำงานไปด้วย แล้วก็จะได้พัฒนางานไปด้วยนั่นเองนะแปลเมื่อวานนี้ก็มีทำการ MOU กันนะครับทราบว่าที่ม.ราชภัฏวันนี้นะครับจะมีการเสนอวิสัยทัศน์ของผู้ ได้รับการ สรรหา ผู้ที่ จะเป็นที่การบดีคนใหม่นะครับ จะเรียกว่าดีเบตหรือเปล่านะครับ เสนอวิสัยทัศน์กันละกันนะครับ ไม่กี่วันคงรู้แล้วว่า อธิการบดีท่านนี้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เรืองเดชวงศ์ล่า นะครับลงจากตำแหน่งแล้วใครจะขึ้นมาแทนนั่นเองนะครับ ขอบคุณสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับที่ ได้ เสนอข่าวนี้มาให้รายการอุตรดิตถ์บ้านเราด้วยนะครับ ขอบคุณ100 ปี105 ปีสหกรณ์ไทย 26 กุมภาพันธ์เป็นวัน จัดตั้งสหกรณ์แห่งแรกในประเทศไทย นะครับ ที่วัดจันทร์พิษณุโลกนะครับ โดย มีนายทะเบียนคนแรกคือ นะครับพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ ผู้ที่คนไทยยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่ง การสหกรณ์นะครับ ซึ่งสหกรณ์เองก็เข้ามามี บทบาทเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราตอนนี้นะครับและขณะเดียวกันนะครับ เมื่อพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ นะครับได้เข้ามามีส่วนในการจัดตั้งสหกรณ์ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือคนทำนา เพราะว่าข้าวเป็นสินค้าออกที่สำคัญเพราะฉะนั้น สหกรณ์แห่งแรกของไทยก็จึงจะตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2459 มีการจัดตั้งสหกรณ์แห่งแรกคือวัดจันทร์สหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ในพื้นที่อำเภอเมืองพิษณุโลกโดยเป็นทรงเป็นนายทะเบียนพระองค์แรก ภายใต้อุดมการณ์การช่วยตนเองช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามหลักการของสหกรณ์ก็จะนำไปสู่การกินดีอยู่ดีมีความเป็นธรรมและสันติสุขในสังคมเดี๋ยวนี้ มีสหกรณ์ต่างๆภายใต้อุดมการณ์เดียวกันนี้7ประเภทด้วยกันนะครับอุตรดิตถ์ของเรามี5นะครับไม่มีเครดิตยูเนียนร้านสหกรณ์ร้านค้านะ แต่มีแค่5ประเภทนั้นก็มีถึง90สหกรณ์ นะครับท่านกรกฎสหกรณ์จังหวัดบอกว่าอุตรดิตถ์นี้เมืองสหกรณ์นะเพราะนั้น26กุมภาพันธ์จึงเป็นปีที่105นะครับเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระบิดาแห่งสหกรณ์ไทยพระราชวรวงศ์เธอกรม ขออภัยพระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัสกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์และแสดงออกถึงความกตัญญูต่อพระองค์ท่านก็ขอเชิญชวนสมาชิกสหกรณ์ทุกประเภททุกท่านร่วม การสร้างอนุสาวรีย์ไว้ ที่สหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับโดยกำหนด วงเงินคร่าวๆตามแบบที่มีอยู่ประมาณ3ล้านบาทนะครับตอนนี้ก็จึงมีแนวคิดในการสร้าง พระรูปนะครับ ของ พระบิดาไว้ที่หน้าสหกรณ์จังหวัด นะครับเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีที่พระองค์ได้มีต่อ กระบวนการสหกรณ์นะครับปีนี้เป็นปีที่105เพราะนั้นผมถือโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ทุกท่านนะครับได้ช่วยกัน นะครับได้ร่วมมือกัน หางบประมาณเพื่อสร้างอนุสรณ์สร้างอนุสาวรีย์ หรือสร้างพระรูปให้กับพระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัสกันดีไหมครับ ก็ฝากไว้กันละกันนะมีการเฝ้าระวังนะครับ ลงพื้นที่เฝ้าระวังมาตรการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในสถานประกอบการ ประเภทห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อในพื้นที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 1 มาแล้วนะครับท่านผู้ว่า นะครับท่านรองผู้ว่า และท่านปลัดจังหวัดนะครับ ท่านได้มอบหมายให้นายทวีศักดิ์พุ่มมรดกป้องกันจังหวัดอุตรดิตถ์ทำหน้าที่หัวหน้าชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจบูรณาการในงานออกตรวจติดตามนะครับในพื้นที่ต่างๆทั้งในตัวจังหวัดและก็อำเภอด้วยนะครับก็ รายงานให้ทราบกันทุกวันเลยทีเดียวนะครับ ขอแสดงความยินดีกับท่านประสงค์อุไรวรนะครับ จากตำแหน่งปลัดจังหวัดเลื่อนเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ครับท่านวีรชัยผู้พิงใจโพสต์ลงมาใน Facebook นะครับ ท่านประสงค์อุไรวรปลัดจังหวัด นะครับเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยยินดีกับท่านด้วยนะครับ ดูตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่โควิด -19 นั้นไม่เบาเลยนะครับ เพิ่มอีก836รายสะสมเป็น 20,000 แล้วนะครับ 20,454 ราย ตอนนี้หายป่วยไปแล้ว 13,217 รายกำลังรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล 7,158 ราย เสียชีวิตเพิ่มอีก2รายเป็นสะสม79รายนะครับ มันก็ยังประมาทกันไม่ได้นะครับประมาทกันไม่ได้เพราะว่ามันกลายพันธุ์แล้วก็ติดกันง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ นึกถึงคำพุทธทำนายเลยนะครับ จะมีคนป่วยเยอะจะมีคนตายเยอะในโลกนี้นะครับ ก็เรียกว่า เราต้อง อยู่กับมันแหละนะครับมันอยู่กับเราแล้วเราต้องอยู่กับมันให้ได้ ทำยังไงมันมาแล้วนี่นะครับ นี่ดีมีการตรวจเชิงลึกนะครับที่ สมุทรปราการก็ตรวจเชิงลึกเลยนะครับเพราะว่าโรงงานค่อนข้างเยอะนะครับที่สมุทรปราการ แล้วก็มีข่าวฮือฮาโต๊ะแชร์มหาสารคาม โต๊ะแชร์มหาสารคามเนี่ยไปติดเด็ก4 เดือนด้วยซ้ำไปนะเอาก็นี่แหละนะครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องช่วยกันดูแล ผู้ว่าการจังหวัดอุตรดิตถ์ ลงพื้นที่ คุยเรื่องนี้กับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตพื้นที่อำเภอเมืองไปแล้วอย่างที่ผมเสนอเมื่อวานนี้นะครับ เราคงรอวัคซีนอยู่นะครับ รอวัคซีนอยู่คนผลิตวัคซีน ก็มีปัญหาการผลิตไม่เป็นไปตามเป้าหมายเพราะนั้นการส่งในประเทศต่างๆนั้นก็คงจะเลื่อนไป แต่ที่ผมบอกนะครับว่าเราต้องอยู่กับมันแล้วก็ทำวิธีป้องกันให้ดีที่สุดไม่ให้มันเข้ามานะครับเราจะปลอดภัยจากโควิด -19 ฉีดวัคซีนแล้วไม่แน่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ติดเชื้อแต่จะช่วยป้องกันการเสียชีวิตและการป่วยรุนแรง ดังนั้น ต้องอยู่ห่างกันเข้าไว้ รวมกลุ่มกันเยอะๆนะครับกับคนที่เราไม่รู้จักเลยคนในครอบครัวก็โอเคนะครับอยู่กันได้ แต่ว่าถ้าไปข้างนอกมาเราต้องรู้ตัวเราเองว่าเราไปสัมผัสกับอะไรมาบ้างนี่แหละไปข้างนอกมาแล้วมาสัมผัสกับคนในบ้านเนี่ยมันจะไปกันใหญ่นะครับข้อสำคัญอยู่ห่างกันเข้าไว้ใส่แมส กันนะครับหมั่นล้างมือ พักสักครู่กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวกลับมาฟังข่าวอื่นเพิ่มเติมกันต่อนะครับ
มาแล้วมาแล้วครับโตโยต้ายาริสและเอทีใหม่ ดีไซน์ใหม่ เก๋ไก๋สุดจัดประหลัดบอก มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ ด้วยระบบความปลอดภัยครบครัน ทั้งระบบป้องกันการชน ระบบป้องกันการออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมเปิดให้จองก่อนใครแล้ววันนี้ ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำรับดอกเบี้ยสุดพิเศษ และโปรโมชั่นดีๆ ที่ไม่ควรพลาด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 055 429 429 โตโยต้าอุตรดิตถ์
แค่100เดียวเราก็เฟี้ยวให้ สีพงเดลิเวอรี่สั่งเพียง 100 บาทขึ้นไป เราบริการส่งให้ฟรี สั่งได้ทั้งอาหารของกินของใช้ อุปโภคบริโภค อาหารสดและแช่แข็ง เครื่องเขียนวัสดุสำนักงาน และอีกมากมาย สั่งเลย 0884321700 0884321800 0884321900 10 น.ถึง 20 น.ทุกวัน สีพงเดลิเวอรี่บริการส่งให้คุณฟรี
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุตรดิตถ์จำกัด กำหนดให้มีการเลือกตั้งผู้แทนสมาชิกชุดใหม่ปีการเงิน 2564 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 มีนาคมนี้ ตามมติที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีที่ผ่านมา 12 ถึง 19 กุมภาพันธ์รับสมัครผู้แทนสมาชิก 22 ถึง 26 กุมภาพันธ์สมาชิกยื่นจำนงขอใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 1 ถึง 12 มีนาคมเลือกตั้งผู้แทนสมาชิกตามหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่อทั้ง 20 แห่ง มาเลือกตั้งรับเงิน 2,000 บาท ยื่นแสดงความจำนงรับ 1,000 บาท ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทางเว็บไซต์หรือที่สหกรณ์ สหกรณ์มั่นคงสมาชิกเข้มแข็งและมีความสุข 26 กุมภาพันธ์ 2459 คือวันจัดตั้งสหกรณ์แห่งแรกของไทย ปัจจุบันมีสหกรณ์ต่างๆจัดตั้งภายใต้อุดมการณ์เดียวกัน ช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันถึง 7 ประเภท 26 กุมภาพันธ์ 2564 ครบรอบ 105 ปีแห่งการจัดตั้งสหกรณ์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระบิดาแห่งสหกรณ์ไทย พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นายทะเบียนพระองค์แรก ขอเชิญสมาชิกสหกรณ์ทุกท่านในจังหวัดอุตรดิตถ์ทั้ง 90 แห่ง ร่วมกิจกรรมวันสหกรณ์แห่งชาติและบริจาคเงินเพื่อสร้างพระรูปเป็นอนุสรณ์แห่งคุณงามความดีที่มีต่อชาวสหกรณ์ทุกคน จากสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์โทรที่ 0814756591 อย่างที่บอกแล้วนะครับว่า เราจะมีการสร้าง พระรูปนะครับเรียกอนุสาวรีย์เรียกพระรูปดี นะครับไว้ที่สหกรณ์จังหวัดนะครับเพราะนั้นวันสหกรณ์แห่งชาติปีนี้ 26 25 26 กุมภาที่กำหนดไว้แต่เดิมนั้น จะมีความคืบหน้าอย่างไรเราคงจะได้เรียนให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หลายท่านก็ถามว่างานพระแท่นมีไหม ที่จริงถ้ามีก็มีไปแล้วนะครับแต่ว่า ก็ ที่จริงถ้าจะจัดใหม่ก็จัดได้นะครับเพราะว่ามาฆบูชาปีนี้ตรงกับเดือน 4แต่ว่าอยู่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้พิจารณากันแล้วนะครับสบค อุตรดิตถ์นั่นแหละนะครับกรมอนามัยห่วงเปิดเรียนค่า PM 2.5 สูง กระทบสุขภาพเด็กนะครับซึ่งนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยก็บอกว่า สถานการณ์การเฝ้าระวังจากการ ที่ได้รับผลกระทบจาก PM 2.5 ของอนามัยโพเมื่อวันที่ 25-30 มกราคมพบผู้มีอาการในพื้นที่มีฝุ่นละอองขนาด เล็กเนี่ย PM 2.5 นี่เกินมาตรฐานมีอาการหายใจ มีเสียงวีดนะครับหายใจมีเสียงหวีดหัวใจเต้นเร็วผิดปกติและไอมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยจังหวัดที่พบมากที่สุดราชบุรีรองลงมาก็คือตาก กรุงเทพและเชียงรายนั้นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็นสัปดาห์แรกที่เปิดโรงเรียนในเขตกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดจากนั้นก็มีการผ่อนคลายเรื่องการสถานการณ์โควิด -19 ส่งผลให้การจราจรติดขัดมากขึ้นซึ่งทำให้มีปริมาณฝุ่นละอองขนาด PM 2.5 เพิ่มสูงขึ้นและกระทบต่อสุขภาพอนามัยของนักเรียนได้นะครับเพราะนั้นก็ต้องดูนะครับ ก็ต้องระมัดระวังด้วยกันละกันนะ ที่อำเภอน้ำปาดนะครับกิ่งกาชาดอำเภอน้ำปาดประชุมคณะกรรมการกิ่งกาชาดนะครับที่ห้องประชุมสำนักงานกิ่งกาชาดอำเภอนะครับ นายสุภชัยบุญทิพย์นายกกิ่งกาชาดจังหวัด ขออภัยนายกกิ่งกาชาดอำเภอน้ำปาดและก็นางสุชาดาบุญทิพย์ที่ปรึกษากิ่งกาชาดพร้อมคณะกรรมการ นะครับประมาณ40คนแล้วนะครับเข้าร่วมประชุมสรุปการดำเนินงานรายรับรายจ่ายไตรมาส 1ไตรมาส 2 ปี 2564ตอนนี้มาถึงสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุตรดิตถ์กันแล้วล่ะนะครับ พี่น้องสมาชิกที่ยังไม่ได้ชำระเงินสงเคราะห์ฌาปนกิจล่วงหน้าปีนี้ ขยายเวลาชำระ นะครับ ขยายเวลาของอันไหนขยายเวลาของสสอคนะครับ 5,240 บาท สสชสอ 4,820 สชอน 4,050 สชอนนี่ไม่ได้ขยายแต่เพียงแต่ว่าเขากำหนด กุมภาอยู่แล้วนะครับสมาชิกที่ไม่ต้องการชำระเงินของตนเองสามารถใช้บริการสินเชื่อคุ้มครองผู้ค้ำประกันได้ ครับหรือใครที่ วิดว่างอะไรมีความจำเป็นมีความเดือดร้อนนะครับช่วงนี้ยังต้องรอก่อนก็ ไปนะครับใช้บริการเงิน ใช้บริการสินเชื่อเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคได้ซึ่งสหกรณ์ก็จัดไว้ให้แล้วนะครับ ส่วนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุตรดิตถ์ท่านใดต้องการโอนเงินหัก 30% ชำระหนี้ หักฌาปนกิจหรือฝากเงินก็ ถ้ายอดฝาก ไม่เกิน 50,000 บาทโดยผ่านธนาคารกรุงไทยนะครับ5100นะครับ355891แล้วก็ส่ง รูปสลิป เงินมาที่ไลน์ของสหกรณ์ได้เลยนะครับ ก็ต้องแจ้งสรุปว่างั้นนะครับถ้าโอนมาแล้วก็ต้องแจ้งเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีสมาชิกหลายรายที่ เงินเหลือมากกว่าเดิมเพราะว่า ทางหน่วยหัก ไม่เกิน 30% ตามคำสั่งของ หน่วยเหนือนะครับ หักให้มีอยู่ในบัญชี 30% ก็ทำให้สมาชิก มีเงินเหลือแล้วก็ก่อนนี้หักให้สหกรณ์ไว้พอแต่ว่าตอนนี้ไม่พอละ ก็ต้องเดินมาชำระเองนะครับเพราะนั้นถ้าหากว่า ขี้เกียจมาสหกรณ์ก็โอนเข้าบัญชีนะครับกรุงไทยตามเลขที่ผมบอกเมื่อกี้ นะครับเลขอะไรจำได้ไหมครับ 510035589 1นะครับแล้วก็ส่งสลิปมาที่สหกรณ์ได้เลยนะครับที่ uttcoop.m2 นะครับ uttcoop.m2 uttcoop.m3 ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะสะดวกแบบไหน เอาละวันนี้เวลาสำหรับรายการอุตรดิตถ์บ้านเราหมดลงแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทั้งสีพงพาร์คนะครับ สีพงเดลิเวอรี่แล้วก็รวมทั้งเขื่อนเศรษฐกิจที่ให้ใช้ข้อมูลนี้ด้วยนะครับก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้วันที่3กุมภาพันธ์ดูหนัง39 บาทที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ที่สีพงพาร์คนั่นเองครับวันนี้ทุกเรื่องทุกรอบเลยนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งพบกันใหม่วันพรุ่งนี้
อุต
สวัสดีครับ
รดิตถ์พิษเพียงผ้าครมลอยฟ้าระลม